สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อ่า มื้อนี้พามาหยังซั่นมื้อนี้พามากินทุเรียนค่ะทุกคน เบิ่งเด้อค่ะนี่ทุเรียนหอมหอมทุกคนกำลังมากินหมอนทองค่ะ มื้อนี้ก็มากับน้องคือเก่าค่ะนั่งอยู่ทางหลังนี่ล่ะ คือน้ำลายน้ำเลยดีนี่ล่ะ อ่าก่อนอื่นก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะทุกคน ฝากช่องเนี่ยค่ะ ฝาก อ่ากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะทุกคนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ให้มีเลดี้นั้นได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังต่อๆไปเด้อค่ะทุกคนเด้อ อืม บ่เว้าหลายค่ะมื้อนี้ เฮามากินกันเลยค่ะ หลังจากที่ บ่ได้กินมา โดนเติบเลยค่ะทุกคนเพราะว่าอ่าไปซื้อบ่ได้นะค่ะตลาดก็ปิด พอดีมื้อนี้แม่ค้าเพิ่นเข้ามาอืม เขามาขาย ก็ได้กินค่ะมื้อนี้ ตลาดปิดหมดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยกรอบหอมหวาน แซ่บค่ะ หอมหอมเด้ แบบพอดีนะ แบบพอดีกินทุกคน กรอบกรอบ ก็เดี๋ยวก็ว่างเม็ดมาจากตรงนี้กัน ไม่เด็ดหน่อยยังเด้ เบิ่งอันนี้แห้งไง คู่ใหญ่ ค่ะพอดีกินเลย นี่เป็นน่ากับบันใหญ่ไม่เล่าหน่อย หวานหวาน อืมหกก่อน แซ่บไปเลย ผมบอก บอกให้คนฟังนำนะว่าแซ่บ กรอบนอกนุ่มใน เม็ดเรา กับแต่เดียวเด้ ตัวรสชาติเราเนี่ยอ๋อ อืม ทุกคน จับเลย คันหน่วยบ่ใหญ่ปานใดนะ ถ้าได้ซื้อสองหน่วยพุ่น อื้อหือมันอะไรแล้ว ฮะ ไม่อื่นง่าย จริงๆก็ได้หน่วยใหญ่ๆอยู่ แต่ว่ามันจะบ่ได้สองหน่วยนะคันหน่วยใหญ่มันสิได้หน่วยเดียวเด้ เด็กก็ได้ซื้อสองหน่วย แต่ก็ใหญ่อยู่เด้ เกือบสามโล เดี๋ยวบัดสิแกะ เปลือกให้เบิ่ง ทุกคนนะ อืม แซ่บเลย เดี๋ยวเม็ดมันออกก่อน มันอยู่ข้างใน ทุกคนไม่ ไม่นิดเดียว แต่ว่าเนื้อเราหลายเด้ เดี๋ยวนะ อืม หอม ก็หน่อยๆคือกัน อันนี้น่าจะใหญ่โพดทุกคน เต็มปากเลย อาจจะไม่พอ อืม หอม อื้อหือ ฝนก็ทำท่าสิตกกันตอนนี้ ทำท่าคู่มือ มันก็ตกแป๊บนึง กรอบนอกนุ่มใน อร่อยจริง หวานกรอบ กรอบทุกคน แซ่บ อืม บอกไม่ขาดแล้ววะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ จัดให้เลยค่ะแม่ค้าว่ะ อืมทุกคน แซ่บอีหลีเด้ เอาซ่อนเป็นเม็ดละหน่อยๆหน่อยแล้วหลายๆนะ เม็ดละ นิดเดียว คุณหมอเนี่ย รสแซ่บเลย เงียบลงล่ะทุกคน หลังจากที่ฟ้าฮ้องพึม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  แต่ว่าบ่ บ่มีฝนเด้ ฮ้องอย่างเดียว มืดพรึบอยู่ อืม อืมเล็บมือนำ คนนะ ค่ะทุกคน ทุเรียนเกือบสามโลเลยค่ะ เหลือแต่ในมัน <laughs> ได้กินไปละแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะทุกคน หวานกรอบ เนี่ยมักเลย ค่ะ มื้อนี้ก็เลดี้ก็ ขอจบคลิปไปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อทุกคน อ่าเลดี้ก็ฝากช่องอีกแน่ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยค่ะทุกคน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ให้เลดี้เนี่ยได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเด้อค่ะทุกคนเด้อ อ่ามื้อนี้ค่ะเลดี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ